บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน มุ่งมั่นพัฒนาทรัพยากรโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมที่ครอบคลุมทั่วประเทศ
ทีโอที จำกัด มหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2497 โดยแปลงสภาพมาจากองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2545 นับเป็นองค์กรที่วางรากฐานระบบสื่อสารโทรคมนาคมไทยมาเป็นระยะเวลามากกว่า 60 ปี ด้วยประสบการณ์อันยาวนาน ทีโอที พร้อมให้บริการสื่อสารโทรคมนาคมแบบครบวงจร โดยการตอบสนองความต้องการครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้ได้รับความพึงพอใจสูงสุด ประเภทธุรกิจให้บริการโทรคมนาคม และธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่อง โดยดำเนินการเองและร่วมกับบุคคลอื่น นอกจากนี้ยังควบคุมการลงทุนโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่นด้วยค่ะ
NTTOP e-Service บริการออนไลน์ให้คุณจัดการทุกเรื่องได้ง่ายๆด้วยตัวของคุณเองตลอด 24 ชั่วโมง โดยถูกออกแบบมาเพื่อให้เข้าถึงและตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย สามารถใช้บริการดังกล่าวได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว มีระบบที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน รวมถึงการรับรองความปลอดภัยของลูกค้า ข้อมูลผู้ใช้บริการ การเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆ รวมถึงการตรวจสอบยอดค้างชำระบริการ การเปิดโปรโมชั่นต่างๆจาก TOT เช่น บริการอินเทอร์เน็ต ได้โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมบริการ
2. Quick e-bill ใบแจ้งค่าบริการทางอีเมล หรือ อีเบล ให้คุณรู้ค่าบริการรายเดือนจาก TOT ได้สะดวกรวดเร็ว เพียงใช้ อีเบล เพื่อรับใบแจ้งค่าบริการทางอีเมลแทนการจัดส่งทางไปรษณีย์
ทีโอที เฮลท์ คอลเซ็นเตอร์ เป็นระบบคอลเซ็นเตอร์ที่ติดตั้งให้ อปท.ทั่วประเทศประมาณ 7,800 แห่ง สำหรับใช้ทำโครงการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษในพื้นที่ของ อปท.เพื่อแจ้งกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน แจ้งเหตุไฟไหม้ หรือเหตุด่วนเหตุร้าย เมื่อผู้สูงอายุต้องการความช่วยเหลือ สามารถแจ้งได้เพื่อแค่กดปุ่มโทรศัพท์บ้านเพียงปุ่มเดียว ระบบจะแสดงข้อมูลผู้สูงอายุ เช่น ประวัติบุคคล รายละเอียดสุขภาพ ข้อมูลการติดต่อกลับฉุกเฉิน และแผนที่บ้าน Google Maps บนจอภาพที่สามารถแจ้งเหตุทำให้ทางเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือและดูแลผู้สูงอายุได้ทันที
ทีโอที ไวไฟซิตี้ เป็นบริการติดตั้งอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายสำหรับให้อปท.จัดทำโครงการ Wi-Fi City เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในพื้นที่สำหรับเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆในพื้นที่สาธารณะ หลักในการให้บริการอินเทอร์เน็ตก็คือ 1. เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ต 2. สถานที่ให้บริการควรเป็นพื้นที่สาธารณะที่มีประชากรทุกคนมีสิทธิ์เข้าใช้งาน 3. เทศบาลเป็นผู้รับภาระค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นการนำภาษีกลับมาให้ ประชาชนใช้บริการ 4. บริษัท ทีโอที จำกัด ในฐานะองค์กรที่สังกัดกระทรวงไอซีที ได้รับนโยบายให้ร่วมโครงการต่างๆกับองค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อให้ประชาชนได้ใช้งานอินเทอร์เน็ต เป็นผู้ดำเนินการติดตั้งระบบและบำรุงรักษา
ทีโอที เน็ตล็อบบริการที่ออกแบบเพื่อมารองรับกับ พ.ร.บ.ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้มีโอกาสใช้งาน รับออกแบบวิธีการและช่วยดำเนินการจัดเก็บข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ สามารถทำให้ลูกค้ามีความพึงพอใจในการขอใช้บริการ เพราะสามารถดูแลได้ครบในบริษัทเดียวกับการให้บริการโครงข่าย ลูกค้าสามารถเข้ามาบริหารผู้ใช้งานล็อก และสามารถดูข้อมูลล็อกการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านทางเว็บไซต์ เบราว์เซอร์ได้ถ้าต้องการ สามารถพัฒนาตามความต้องการของลูกค้าได้